ดูกรณีของหนุ่มที่ป่วยเป็นโรคอ้วนที่จังหวัดหนองบัวลำพูกันนะคะโดยชายหนุ่มคนนี้ค่ะมีน้ำหนักตัวถึง
อืมครับ
สองร้อยเจ็ดสิบห้า กิโลกรัมนะคะ แถมยังมีสารพัดโรครุมเร้าอีกด้วยนะคะ จึงได้วิงวอนไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องรวมไปถึงผู้ที่มีจิตเมตตาช่วยซื้อเตียงนอนที่สามารถปรับได้ค่ะ โดยนางเตรียมสนองผันอายุ สี่สิบเก้า ปีอยู่บ้านเลขที่ สองศูนย์สาม หมู่ที่ สอง บ้านกุดดู่ใต้ตำบลกุดดู่ อำเภอโนนสัง จังหวัดหนองบัวลำพูเปิดเผยนะคะว่านายนเรนฤทธิ์สนองผันอายุ ยี่สิบแปด ปี บุตรชายป่วยเป็นโรคอ้วน มีน้ำหนักตัวถึง สองร้อยเจ็ดสิบห้า กิโลกรัม ต้องดำเนินชีวิตประจำวันอย่างยากลำบาก ยิ่งในช่วงหน้าหนาวอากาศเย็นส่งผลทำให้ระบบการหายใจยิ่งลำบาก เหนื่อยง่าย เท้าบวม และไม่สบายเป็นไข้ นอกจากนี้ยังเป็นแผลที่เท้ามีน้ำเหลืองไหลออกมา ต้องนำส่งโรงพยาบาลเพื่อรักษาบ่อยครั้ง จนเงินทองนั้นเริ่มร่อยหรอไปเรื่อยๆ พออาการดีขึ้นก็ต้องพาลูกกลับมาดูแลกันตามมีตามเกิดที่บ้านค่ะ โดยนายนเรนฤทธิ์สนองผัน เจ้าของน้ำหนักตัว สองร้อยเจ็ดสิบห้า กิโลกรัมกล่าวว่ารู้สึกเหนื่อยทรมานมาก อยากจะลดน้ำหนักลงให้เป็นปกติ แต่ก็ทำไม่ได้ เนื่องจากว่าฐานะทางบ้านยากลำบาก จึงอยากจะวิงวอนหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง และผู้ที่มีจิต เมตตา ช่วยบริจาคเงินสำหรับซื้อเตียงนอนที่สามารถปรับได้ หรือว่าโอนเงินเป็นค่ารักษาพยาบาลโดยติดต่อที่พ่อและแม่ของตนหรือบริจาคไปที่บัญชีของนายจรินทร์สนองผัน ธนาคารกรุงไทยเลขที่บัญชี สี่ศูนย์สอง หนึ่ง เก้าหนึ่งหก เก้าหก สอง สาขาหนองบัวลำพูค่ะ โดยทางด้านนางปราณทิพย์ทิติศักดิ์นายกเหล่ากาชาดจังหวัดหนองบัวลำพูพร้อมด้วยหน่วยงานต่างๆได้รุดมาเยี่ยมพร้อมกับมอบเงินช่วยเหลือให้แก่นายนเรนฤทธิ์สนองผันอย่างไรก็ตามแม้จะป่วยเป็นโรคอ้วนแต่ว่านายนเรนฤทธิ์สนองผันก็มีดนตรีในหัวใจนะคะเดี๋ยวเราไปดูการเล่นดนตรีเล่นกีตาร์ของเขากันเลยค่ะ
บอกให้รู้ไว้ หัวใจรักจริง ไม่เคยทอดทิ้ง ให้ใครเสียใจ ร้องเพลงเพลงนี้ มาสลาย ไปแทนหัวใจ